ก็หลังจากที่เรา
พักเหนื่อยกันไปสักครู่
พักดื่มน้ำกัน จนเป็นที่อิ่มหนำสำราญแล้วนะสำหรับน้ำดื่มเย็นๆนะครับ
ครับผม
ก็ตอนนี้ก็มาคุยกับพี่บิลลี่ต่อนะครับ
ครับก็โอ้โหเมื่อกี้คุณจูแมนแจ็คแจ็คแมนยูโทรเข้ามา รู้ว่าขอเพลงด้วยขอบคุณนะครับอุตส่าห์โทรเข้ามาให้กำลังใจ
ครับ ครับ
ถามว่าที่บ้านน้ำท่วมเปล่า
ครับ
แกอยากจะไปดูคอนเสิร์ตบอกว่าอยากให้มาจัดเดอะฮีโร่ที่เชียงใหม่บ้าง
ครับ
เดี๋ยวผมต้องไปบอกทางพี่ชอนนะครับ
ครับ
นะฮะ
เขาเห็นเขาบอกว่าพี่ชอตเนี่ยแบบ คัดเอาแต่ศิลปินที่เบอร์หนึ่งทั้งนั้นเวลาจะจัดคอนเสิร์ตนะครับ
ครับก็
งานนี้มีพี่บิลลี่ด้วยในนั้นนะ
เราก็เป็นเจ้าแม่ของวงการวิทยุนะครับที่แบบว่าโอ้จัดเพื่อเห็น
ครับ ครับ
นะครับมีคอนเสิร์ตทุกรูปแบบ
ครับ
นะครับต้องยกให้เอทานมีเดียเลยนะ
ครับ
ครับผม ที่เราคุยกันถึงไหนเนาะ
เมื่อกี้คุยถึงเรื่อง บิ๊กอายทุกอย่างจำผิด
อ๋อก็นั่นแหละ ก็คือฝากไว้ว่าเนาะอยากให้
แต่ยังติดใจพี่แม่ลินอยู่นะ
เดี๋ยวร่วงระวังนะอีกคนนึงก็นะเนี่ย
เมื่อกี้เราก็เปิดเพลงวันนั้นวันนี้วันไหนเลยนั่นเพลงแรกเลยนะสมัยผมอ๋อ
ครับ ครับ
เห็นแล้วทำใจไม่ได้
ครับตอนนี้เป็นอย่างนี้พี่ลี่ครับ
ครับ
คืออยากได้มาสักสายหนึ่ง
ครับ
ว่าเขาชอบเพลงอะไรของพี่ลี่มากที่สุดแค่สายเดียวขออนุญาตนะฮะ
ได้หรอกอะไร
ครับ
สายเดียวสายเดียวแล้วก็วันนี้ถ้าใครอยากจะฟังเพลงพี่บิลลี่เนาะที่ตะวันแดงนะครับ
ครับ
พี่ขึ้นกี่โมงแล้ววันนี้
อ๋อวันนี้เล่นกับพี่โป่งนี่เล่นไฟนะครับ
ครับ
ค่ะ
2 โมงก็มาลากันครับก็เล่น5
ครับ
ทุ่มครับ
ครับวันนี้
ผมเราไอ้สองโมงเนี่ย
ที่ตะวันแดง
5 ทุ่มนะครับตะวันแดงศาสตร์แสง
ค่ะ
ดูตีสอง
เดือนใครอยากจะ
ตีสามหกค่ะ
เจอตัวจริงแล้วก็ได้ยินเสียงของพี่บิลลี่ที่ตะวันแดงศาสตร์แสงเดือนสายแรกนะครับมาแล้วเอาสายเดียวนะครับสายเดียวพอนะ
ก็มาแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโทรจากที่ไหนครับ
ค่ะ
ธนาคารครับ
อ๋อช้างคลานเหรอครับคุณอะไรครับ โอ้
ตัวจริงจริง
ขอบคุณมากๆเลยครับก็ดีใจครับวันนี้ได้มาเที่ยวที่เชียงใหม่อีกทีนึงนะครับแล้วก็ดีใจมากด้วยนะครับที่ได้มีโอกาสมาออกรายการวิทยุที่เชียงใหม่นิวเวฟในวันนี้นะครับที่นู่นรับฟังเป็นประจำป่ะครับ
ค่ะประจำทุกวันเลยค่ะ
ใน
แหม
ประจำเลยครับ จะขอเพลงอะไรครับ
อยากฟังเพลงนะคะเอาไป
อ๋อ ไม่ขอเพลงอะไรก็ได้
แสดงว่าเขิน
อะไรก็ได้
เขินค่ะ
เอาใหม่นะเอาใหม่พี่เพลงอะไรนะครับเอาให้หนึ่งเพลงให้หนึ่งเพลงนะแล้วก็เดี๋ยวพอพี่บิลลี่ตัดรายการเสร็จเราเปิดเพลงนี้ให้แล้วกันนะครับ
ค่ะ
เอาเป็นเพลงทิ้งท้ายเนาะสำหรับตอนนี้พี่บิลลี่ออกจากรายการนี้ไปนะครับ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงอัลบั้ม
ไปกันนะ
อ่ะมา
ใหม่กันนิดนึงค่ะ
ครับ
การ
แล้วก็เพลงที่ได้เปิดตัวกันมาเป็นเพลง
จะไปกันแล้วนะ ไปแล้วนะไปแล้วนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไปแล้ว
ก็จะเป็นเพลงเธอมีชู้
ลา หลายรอบแล้ว
ใช่ไหมคะเพลงเธอมีชู้
ครับผมก็เป็นซิงเกิลใหม่นะครับซึ่ง
ค่ะ
ไม่ได้ทำมาขายนะครับ
ค่ะ
ทำออกมาให้ฟังกันก็อย่างที่บอกว่า คือมีเพื่อนๆกันหรือว่าแฟนเพลงถามบอกว่าบิลลี่ไม่ออกเพลงใหม่เลยเหรออะไรเงี้ยครับก็เลยรวมถึงเพื่อนที่บอกว่าอยากจะฟังเพลงแบบ
ค่ะ
กระชาก feel อารมณ์โกยุคเก่านิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยแต่งเพลงมาเป็นเพลงร็อกหนักๆเพลงหนึ่ง
ค่ะ
ชื่อเพลงบอก On the Rock
ค่ะ
นะครับ On the Rock นี่ก็คือ เหมือนกับสมมติเวลาคนเรากินเหล้า เทลงบนน้ำ
อ๋อ
อ๋อแบบว่า
แข็ง
เลย
เข้มเข้มแบบ
ฮะเข้มๆใช่ไหมฮะ
ครับ
นั่นเป็นสำนวนของนักกินเหล้าโอ้โหเข้มข้นเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ผสมเลยเฮ้ยขอ On the Rock แก้ววะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วในสำนวนของฝรั่งนี่หมายถึงว่า ชีวิตที่มันไม่ง่ายมันผ่านอะไรที่มันหนักๆเป็นหินเป็นอะไรมาก็เหมือน
เหมือนกับว่า
แต่อย่างคนในวัยเราเนี่ยนะครับอายุประมาณ40ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะชีวิตมันผ่าน บทเรียนมา
ค่ะ
ทำทั้งสิ่งที่ผิดพลาด
ค่ะ
นะครับพบกับสิ่งที่ผิดหวังเสียใจ
ค่ะ
นะครับสิ่งที่ดีก็มีสิ่งที่ไม่ดีก็พบมาหมดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันคือ ถ้ายังไม่ถอดใจเนี่ย นะครับมันก็ยังสามารถที่จะแบบว่าเฮ้ยลุยสู้ต่อไปได้เหมือนกับชีวิตเราเนี่ยบางทีเราอาจจะมีครอบครัวแล้วอะไรที่เราความฝันเราไปยังไม่ถึงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จากที่เราเคยฝันแบบตอนเด็กๆแบบวันนั้นวันนี้วันไหน มันจึงไม่ใช่แล้ว
ค่ะ
ชีวิตมันผ่านร้อนผ่านหนาวมาเนี่ยแต่มันก็ยังต้องสู้ต่อไปก็เลยออกมาเป็นเพลง On the Rock
ค่ะ
ครับ ส่วนเพลงช้านี่ก็เป็นเพลง เธอมีชู้ผมชื่อเพลงมันอาจจะแรงนะครับ
ครับ
แต่จริงๆฟังเพลงแล้วจะรู้ว่าไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ เป็นหัวอกหักที่ ยอมรับความพ่ายแพ้แบบห่างๆแต่แล้วก็คือยังเป็นอารมณ์แบบพี่โกรุ่นเก่านะครับอย่างเพลงในยุคผมจะเรียกว่าพวกพี่โกอกหัก
ครับ ครับ
สมัยนั้น นะฮะสมัยนี้ไม่มีแล้วนะหายาก นะฮะก็เลยทำเพลงออกมาอีกเพลงว่าเด็กคนชอบใช้คำว่ามีกิ๊ก
ค่ะ
ผมว่ามันไม่ถูก บางทีถ้าแบบ แต่งงานแล้วหรือว่า
ค่ะ
มีแฟนเป็นตัวเป็นตนอะไรแล้วเนี่ย ก็
ให้เขากิ๊กไม่ได้
ใช้คำกิ๊กได้นะครับก็เลย
เต็มเต็มเต็มเลยดีกว่าชัดเจนดีนะคะ
ชูเลย
เขียนเพลงออกมาให้ฟังกันเพลงหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
สำหรับสองเพลงนี้ก็ คงไม่มีซีดีขายนะครับแต่ว่าก็คงจะทำแผ่นแล้วก็แจกให้กับสถานีวิทยุต่างๆแต่ยังไม่ได้ทำนะครับพอดีน้ำท่วม
ครับ
นะครับก็มี ที่เนี่ยครับเปิดเป็นที่แรกเลยมั้ง
ครับเปิดแล้วมีคนโทรมาถามเงี้
นะครับ
มีแต่คนโทรมาค่ะ
ยว่า เป็นยังไงอะไรเป็นซิงเกิลหรือเป็นยังไงเงี้ย
ครับก็อัลบั้มก็ทำไปเรื่อยๆนะครับอาจจะปีหน้าแล้วเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยสองเพลงนี้ก็จะอยู่ในอัลบั้มด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ผมใช้เวลาเพราะในอัลบั้มก็จะเป็นเพลงหลายๆรูปแบบ
ครับ
ก็ขอเวลานิดนึงอันนี้ทำซิงเกิลออกมาสำหรับ คนที่อยากฟังเพลงในอารมณ์ ยุคแบบเก่าๆนะครับแต่เป็นเพลงใหม่
ครับ ครับ
นะบางทีฟังเพลงเก่าๆอ่ะอาจจะ อยากฟังเพลงใหม่ๆบ้าง
ครับ
ก็ทำมาให้ พอได้แบบ
ได้แบบว่า
ได้มันได้สนุกกันบ้าง
ครับ
ได้หายคิดถึงกันไปบ้างนะคะ
ครับ จะได้ไม่ลืมผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็กับคำถามยอดฮิตนะว่าแล้วอย่างคอนเสิร์ตหรือว่าอะไรนอกจากตะวันแดงเนี่ยที่บิลลี่มี โปรเจกต์หรือมีอะไรอีกไหมที่จะทำนอกจากที่คอนเสิร์ตน้ำท่วมเนี่ย
ก็ช่วงนี้น้ำท่วมคงต้องช่วยกันอีกหลายงานนะครับก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยววันที่13ก็คือพรุ่งนี้กลับไป
ครับ
ก็พักวันหนึ่งนะครับไม่ได้พักหรอกนะก็ซ้อมแล้วก็13ก็เล่นคอนเสิร์ตช่วยน้ำท่วมที่ตึกที่ผับกรุงเทพนะครับ
ครับ ครับ
นะฮะวันที่14ก็ต้องเข้าไปเตรียม การเช็คระบบทั้งหมดที่พารากอนฮอลล์
ครับ
งานวันที่5 16นะฮะแล้วในช่วงใกล้ๆก็จะมีงานของทางท่านนายกนะครับ
ครับ ครับ
ทางรัฐบาลก็จะได้จัดเวทีที่ดอนเมือง
ครับ
ก็จะเป็นศิลปินและดาราไปกันหมดไประดมกำลังใจกัน
ครับ
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คงจะเป็นงานฟื้นฟูน้ำท่วม แล้วน้ำลดแล้วก็ อาจจะได้บันเทิงกันต่อนะครับก็เข้าช่วงเทศกาลก็คงจะมีงานพวก
ครับ
ลานเบียร์อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็คงจะไปเล่นงานประเภทฤดูหนาวบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ก็คิดว่าคงจะได้กลับมาเล่นทางภาคเหนือ
ครับ
นะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นงานของจังหวัดอะไรนะครับ
ครับแล้วก็สำหรับแฟนคลับที่ติดตามพี่บิลลี่อยู่ในตอนนี้นะครับเขาสามารถติดตามพี่บิลลี่ในช่องทางไหนได้บ้างนะครับ
ครับ ก็ Facebook ก็ได้ครับคือถึงกันเพราะว่า Facebook ก็เป็นช่องทางที่ผมยอมรับว่าเป็น ที่บอกนะเป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึ่งของ
ครับ
globalization
ครับ
นะฮะคือ เรียกว่าอะไรนะภาษาไทยเนี่ยเขาก็ อะไรนะ
Global Network
globalization
โลกาภิวัตน์
โลกาภิวัตน์ ขอบคุณครับผม คำว่าโลกาภิวัตน์เนี่ยใช้เป็นประโยชน์นะครับอย่างเช่นโอ้ระดมความช่วยเหลือ
ครับ
นะฮะหรือมีข่าวบอกกันเนี่ยก็เป็นประโยชน์ก็จะเป็นช่องทางที่
ครับ
จะเจอพวกเราได้นะครับศิลปินรุ่นเก่าๆนะครับก็อยู่ทางเฟซบุ๊กกันเป็นส่วนใหญ่
ครับ
นะครับก็ติดตามข่าวสารที่เราก็จะโพสต์อะไรช่วงนี้เพจของผมก็คงจะเน้นในเรื่องน้ำท่วมนะครับ
ครับ
เรื่องช่วยเหลือกันเรื่องบันเทิงก็คงจะของงดไปพักหนึ่ง
ครับ
จนกว่าสถานการณ์อะไรจะดีขึ้น
ครับ
แล้วการใช้ Facebook ที่จำเป็นต้องเลือกภาษาไหมอย่างคำว่าแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบ ใช่ คือคนที่ชอบพวกโพสต์คำว่าแรงอะไรเงี้ยแบบ Thailand only อะไรเงี้ย แบบ รำคาญอ่ะ
อีกอะไรอย่างเงี้ย
ก็พอได้เพราะมันภาษาวัยรุ่นที่คลีก็อะไรเงี้ยแต่แบบ แรงถ้าแรงนี่มันมีแรงอะนะ ภาษาไทยมันก็คือมันจะเป็น นกที่กินซากศพเลยอะ จะมาแรงเรื่องอะไรผมไม่เก็ตว่ะ
แต่ว่าพี่จะเป็นคนที่เห็นคุณค่าของความเป็นไทยมาก แล้วหัวใจคนไทย
คือมันมีความหมายอะไรมันแบบใช่ไหมคือแบบถ้าแบบอะไรอย่างเงี้ยคือทีก็ขี้คานกันนะ ที่แบบนั่นทุกเตือนก่อนเตือนผมมีกฎผมมีกฎก่อน เตือนก่อนจะมีการเตือนครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
เตือนครั้งที่สามนี่จะถูกลบ ทันทีก็ถือว่า เตือนแล้วอะไรเงี้ยใช้ภาษาให้ถูก นะครับภาษาไทย
ค่ะ
มีห้าเสียง นะครับเป็นภาษานะครับแบบวรรณยุกต์นะครับเอกเสียงสามัญเอกโทตรีจัตวานะครับมีพ้องรูปพ้องเสียง
ค่ะ
ใช้ให้ถูกนะอย่าไปใช้ผิดเพราะว่าภาษาไทยเนี่ยจริงๆเป็นภาษาชั้นสูง
ค่ะ
นะครับภาษาชั้นสูงเนี่ย จะเป็นภาษาที่มีตัวโน้ต ใช่ไหมครับเป็นภาษาเนี่ยจะน้อยมากเลย ที่อย่างเช่นว่าหนึ่งสมมติคำว่าม้า
ครับ
คำว่าม้าเนี่ยมีทั้งม้ามีทั้งอาชา ใช่ไหมมี
ใช่
ความหมายหลายๆคำที่เป็นคำว่าม้าหรือช้างเนี่ยคชสารใช่ไหมฮะช้างอะไรเนี่ยคือภาษาไทยมีภาษาหลายระดับรวมถึงเสียงวรรณยุกต์ใช่ไหมสมมติว่า
ค่ะ
กาก็เป็นนก อากา กาเนี่ยจะเป็นคำเหนือ ใช่ไหมฮะหรือกา ก้า กา กากานี่โอ้โหชื่อแท้ นะครับเป็นสำนวนคือภาษาไทยเนี่ยมันมีโน้ตมีตัวโน้ตคือเป็นภาษาชั้นสูง นะฮะมันจะไม่เหมือนภาษาฝรั่งภาษาฝรั่งนี่เขา yes เย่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 อะไรอย่างเงี้ยแล้วนั้นก็นั้นต้องเห็นคุณค่าของภาษาเรา พระเจ้าอยู่หัวท่านทรงผมเน้นย้ำว่า นะฮะให้เราใช้ภาษาให้ถูก
ค่ะ
นะถ้าเราใช้ภาษาถูกเนี่ยชาติเราจะเจริญมากเลยแต่แม้จีนที่เขาไม่ยอมเคยเห็นจีนไหม จีนเวลาประชุมอะไรโอ้ระดับใหญ่ๆเนี่ยไม่มีแล้วฮะผู้นำจีนจะมาพูดอังกฤษ จริงๆฟังรู้เรื่องนะแต่ไม่พูด
ค่ะ
ไม่พูดพูดภาษาจีนก่อนเพราะอะไรเพราะเป็นภาษาชั้นสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
นะครับฉะนั้นอย่างถึงว่าถึงเราอาจจะพูดอังกฤษได้ก็จริงใช่ไหมฮะ บางทีก็รู้แล้วว่าพูดได้รู้ว่าเก่งอะไรเงี้ย ก็บางคนก็ พี่น้อง อะไรเงี้ยมันเยอะไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมากก็ได้อะไรเงี้ยเราใช้ภาษาไทยให้เยอะรักชาติไทยให้เยอะประเทศเราเจริญเพราะว่าประเทศเรามีคนเก่งแต่ไม่กล้าแสดงออกเยอะ
ค่ะ ใช่
ครับนะพูดมากแล้วเดี๋ยวคนฟังจะรำคาญ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างที่จะถามคือ เสียงของพี่อะค่ะ
ครับ
ก็คือว่าณตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้น้ำเสียงของพี่ก็ยังเหมือนเดิม
มันเนี่ย ก็แก่ขึ้นนะก็ต้องแก่ขึ้น
แล้วแบบดูแล แบบใจบ้าง คือเสียงจะเหมือนเดิมกับไม่แทบจะไม่แตกต่าง
เหรอฮะก็ผมก็ตามวัยแล้วมันก็ต้องแบบเสียงมันก็ต้องแก่ขึ้นนะ
ตัดนิด
ก็ต้องมีแบบว่า ต้องมีนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ร้องเพลงก็พยายามให้มันเหมือนเดิมนะครับ
น่าจะร้องเหมือนเดิม
ก็พยายามให้เหมือนเดิม ทุกอย่างก็ไม่มีสิ่งใดที่ไม่เปลี่ยนไปตามกาลเวลา
แต่ว่าความเท่นี่ก็
เหมือนเดิมคงที่
เท่อย่างนี้ไม่ได้ครับต้องมีตังค์นะ สมัยนี้นะชายหนุ่มจำไว้นะครับหล่อไม่ได้นะสาวก็ไม่เอานะต้องหาตังค์ไว้ก่อนนะ
ค่ะ
อย่าไปมั่นใจในความหล่อไงเราต้องทำงานหาเงินให้ได้เยอะๆขยันครับขยันไว้เยอะๆนะครับไม่อดตายประเทศเรามีกับอัปเดตกินในน้ำอุดมสมบูรณ์ นะครับถ้ามัวความหล่อจะใช้ได้ตอนวัยรุ่นจำไว้นะ พออายุมากขึ้นอีกนิดนึงต้องมีความรู้
ค่ะ
มีความรู้มีความขยัน แล้วพอเรารวยแล้วเนี่ย ไม่หล่อสาวก็มา เพราะฉะนั้นแบบว่าต้องทำงานต้องขยันนะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซื่อสัตย์สุจริต นะประเทศชาติเราเจริญแน่นอนวันนี้ขอบคุณทีมดีเจทุกคนเลยนะครับของ ที่เชียงใหม่นิวเวฟให้โอกาสผมได้มาพูดคุยวันนี้พูดจาเยอะๆเลยคนแก่บ้างก็ต้องกราบขออภัยเพราะว่าปีนี้ก็45ย่าง46แล้ว นะครับ
เป็นนะคะที่
ครับก็อายุก็เยอะแล้วก็พูดอะไรเยอะๆบางทีวัยรุ่นฟังอาจจะส่ายหัวอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้ลุงนี่พูดแล้ว อะไรอย่างเงี้ยก็ขออภัยนะครับขอบคุณที่ให้โอกาสมาออกรายการวิทยุแล้วก็ ขอให้พี่น้องท่านที่รับฟังรายการนี้ก็มีแต่ความสุขความเจริญนะครับสิ่งใดที่ ต้องที่ควรก็ขอให้ได้ลาภสมหวังสมความปรารถนาทุกประการ ขอบารมี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ นะครับ บารมีของ พระรัตนตรัยปกป้องคุ้มครองคนทุกคนให้ประสบความสุขความเจริญยิ่งไป นะครับ สวัสดีครับ